คันนี้ครับรถเก๋งสี่ประตูครับสุดประหยัดครับผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทครับสภาพนางฟ้าครับเดิมๆสวยๆครับกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับรถปี สองพันสิบสอง ครับโฉมหน้าตัวนี้ครับเป็นโฉมหน้าของตัว Gen สอง หรือว่าโฉมหน้าหมูนะครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับได้เป็นไฟครับ multi-reflector ครับมีลายตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าครับแม็กด้านข้างครับแม็กอลอยขนาด สิบห้า นิ้วครับพร้อมกับยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายละเอียดของตัวด้านกระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับรายละเอียดครับของตัวด้านหลังครับมีงานติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านหลังให้แล้ว สอง จุดนะครับรถสภาพครับเดิมๆสวยๆกับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับกับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทโฉมตัวนี้เป็นรุ่นของตัว E นะครับของตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ของตัว วี พี ไอ ครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับจะได้งานครับที่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสวยๆครับพร้อมลายตัว Airbag คู่หน้านะครับมีลายของตัวเครื่องเล่น ซี ดี ของตัว เอ็ม พี สาม ครับพร้อมกับตัวอ่า Air Manual นะครับเกียร์เป็นเกียร์ครับอัตโนมัติครับสี่ speed นะครับห้ามพลาดรับชมในส่วนตัวรถประหยัดคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองด้วยครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางบริษัทเพชรยนต์ครับที่โกดังสามนะครับด้านหน้าเลยเรามีลานครับของตัวรถเก๋งครับสี่ประตูครับสุดประหยัดครับอึดถึกทนครับรถยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า รุ่น วี ที ไอ ครับรถปี สองพันสิบสอง ครับรถสภาพนางฟ้าครับเดิมๆสวยๆครับกับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า อี ครับปี สองพันสิบสอง ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับสามารถคอโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม และแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับหรือสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดของตัวรถหรือทดลองขับครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสอง เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยในส่วนตัวงานโคมไฟครับคันนี้ด้านหน้าครับโคมไฟของตัวรุ่นนี้นะครับเป็นโฉมหน้าของตัว Gen สอง ของตัว Toyota Vios นะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่าโฉมหน้าหมูไฟด้านหน้าครับ multi-reflector ครับพร้อมลายของตัวไฟด้านในครับที่เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนเลย สกินงานของตัวงานโคมครับตัดด้วยงานสี silver นะครับโครเมียมรายละเอียดครับของตัวไฟเลี้ยวนะครับหลอดไส้สีส้มจะอยู่ด้านล่างของตัวงานโคมนะครับโคมเดิมๆแท้ๆนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับกระจังด้านหน้าครับเหมือนเดิมโครเมียม ตัดด้วยลายตรงของตัวงานพลาสติกสีเดียวกับตัวรถนะครับโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้าครับยังมีให้เหมือนเดิม ไฟฝั่งขวาครับสภาพเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ multi-reflector พร้อมกับกันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้ว งานของทะเบียนนะครับ ลูกค้าจะได้ทะเบียนครับที่เป็นหนึ่งกไก่ครับคอควายนะครับแปดสี่หนึ่งเจ็ดของกรุงเทพมหานคร ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจกับรถไปสุดประหยัดคันนี้ครับกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ของตัว วี ที ไอ ครับ ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทครับสามารถเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดตัวรถหรือไฟแนนซ์ครับกับทางผมได้เลยเซลเม้งครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หกครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับในส่วนของตัวงานฝากระโปรงนะครับให้ดูริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับ รายละเอียดของตัวสามเหลี่ยม curve ของตัวฝากระโปรงสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการ ชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับเพชรยนต์ของเราครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับการันตีโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเดี๋ยวผมทำการเช็คประวัติศูนย์ของคันนี้ให้ ต่อมาในส่วนของตัวงานของตัวแม็กด้านข้างครับได้เป็นแม็กอลลอยเลยครับหนา สิบห้า นิ้วเดิมๆจากโรงงานนะครับแม็กครับน็อตสี่รูนะครับด้านหน้าคันนี้ได้เป็นงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับ ในส่วนตัวยางครับได้ยางเป็นของยี่ห้อมิชลินของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รายละเอียดครับของตัวซีรีส์ยางนะครับ ซีรีส์ยางครับ หน้ากว้างของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าครับความหนาอยู่ที่หกสิบเป็นยาง อาร์ สิบห้า นะครับรายละเอียดครับของการผลิตของตัวยางครับอยู่สัปดาห์ที่สิบสามนะครับ ของตัวปียี่สิบเอ็ด ในส่วนของตัวหน้ายางนะครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยแตกร้าวของตัวหน้ายางนะครับรายละเอียดตัวความลึกของตัวยางยังสามารถใช้งานได้ครับอีก สองถึงสาม ปีเลย โช้คครับแห้งๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมกับรถราคาสุดประหยัดครับ อึดถึกทนผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้าดูรถก่อนได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ต่อมาลายตรงงานด้านข้างครับได้เป็นไฟเลี้ยวครับด้านข้างให้แล้วโลโก้หรือแบชของตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ของตัว วี ที ไอ ครับมีให้ กระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับคันนี้ติดตั้งงานกันสาดให้เรียบร้อยลายของตัวงานฟิล์มนะครับถ้าลูกค้ามาดูแล้วครับรู้สึกว่างานฟิล์มมืดไปผมทำการเปลี่ยนให้ต้องการเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถเปลี่ยนได้ครับผมทำการเปลี่ยนให้อาจจะเป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดานะครับต้องแจ้งให้ลูกค้าก่อนเบื้องต้น ถ้าเป็นในส่วนตัวฟิล์มที่ให้มีห้องครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับต้องแจ้งหาลูกค้านะครับต่อมางานด้ามจับงานประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถครับระบบของตัวประตูด้านหน้ามีระบบของตัว auto alarm กันการโจรกรรมนะครับหรือนิรภัยของตัวบานด้านหน้ากระจกแท้ๆนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับรายละเอียดของตัวด้านข้างครับ มีค่าของตัวสกรีนงานด้วยงานครับสี silver โครเมียมครับออกแบบดีไซน์มาให้ดูค่อนข้างพรีเมียมมากขึ้น ต่อมาในส่วนของตัวภายในนะครับ ได้งานเป็นเบาะหนังครับสีดำเลย เบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับ เบาะไม่มีรอยครับฉีกขาดหรือรอยแตกของตัวงานหนังของตัวเบาะนะครับ เบาะปรับเป็นแมนนวลเลย ลายตัวด้านข้างครับได้ที่วางครับขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ทั้งสองฝั่งครับให้ดูรอยโครงสร้างของตัวงานเสา A หัวน็อตครับเดิมเดิมงานเสา A ครับสีเดิม body เดิมนะครับเม็ดอาร์คด้านบนกลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานให้ดูด้านข้างนะครับไม่มีรอยของการครับเชื่อมต่อหรือการเคาะงานเม็ดอาร์ค marking ทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมปกติ ในส่วนตรงงานแผงประตูนะครับมีครับในส่วนตัววัสดุ soft touch ครับด้านข้างครับให้กระจกลดลงไฟฟ้านะครับในระบบของตัว central lock ครับบานประตูทั้งสี่บานที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพร้อมลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิม ให้ดูรอยของตัวงานแผงประตูด้านข้างนะครับตะเข็บซิลิโคนเดิมๆครับเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับรถสภาพเดิมๆไม่มีรอยของการชนโครงสร้างครับพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักแน่นอน ต่อมาครับในส่วนตัวงานของตัวเสา B นะครับสติกเกอร์ของการผลิตครับคันนี้ผลิตเมื่อตอนมกราคมครับของตัวปี สองพันสิบสอง ยังมีให้ชัดเจนเหลี่ยมหัวน็อตครับของตัวงานเสา B ทั้งบนและก็ล่างครับยัง เดิมๆสวยๆครับ ต่อมางานแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันครับทุกอย่างจะแค่จะไม่มีในของตัวงานอ่าลำโพงครับกับในส่วนที่ที่วางแก้วน้ำนะครับวัสดุ soft touch เบาะหนังสีดำด้านข้างมีให้กระจกลงไฟฟ้าระบบ central lock มีให้เหมือนเดิมแต่ลายของตัวเบาะด้านหลังนะครับ ประตูด้านหลังนะครับโทษทีครับจะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมครับในกรณีที่มีเด็กนั่งครับมาด้วยด้านหลังครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เด็กครับทำการเปิดประตูออกมานะครับ ลูกยางครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับรอยเม็ดอาร์คครับข้างหน้ากลมๆเดิมๆตะเข็บซิลิโคนเดิมๆรถสภาพเดิมๆสวยๆเลยงานเสาบีนะครับให้ดูรอย ริ้วรอย body งานสีเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คครับของตัวด้านบนนะครับแผงประตู เม็ดอาร์ค marking ยังเดิมๆนะครับทั้งด้านบนและก็ด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คกลมๆร่องรูคมๆสวยๆด้านในจะได้เป็นงานเบาะหนังเหมือนกันนะครับลายของตัวสาย safety belt ครับมีให้ ทั้งและก็ลายของตัวหมอนรองคอ งาน headroom นะครับเดิมๆไม่มีรอยครับขีดข่วนหรือรอยถลอกของตัวงาน headroom ครับด้ามจับของบุคคลที่ด้านหลังครับมีให้ทั้งสองฝั่ง ในส่วนตัวงานกระเป๋าจิงโจ้ครับมีให้และก็จะมีที่วางแขวนของนะครับรับหนักได้สี่กิโลกรัมให้และก็จะมีลายของตัวที่วางขวดน้ำเกแก้วน้ำครับของตัวคอนโซลตรงกลาง ต่อมานะครับให้ดูริ้วรอยของตัวงานเสา C นะครับ body เดิมสีเดิมแม็กข้างหลังครับแม็กอลลอยสิบห้านิ้วเนาะเป็นแม็กสี่รูนะครับคันนี้ได้เป็นงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับเป็นเบรกส่วนของตัวเบรก เอ บี เอส แล้วพร้อมกับยางครับมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โช้คนะครับด้านหลังแห้งๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างยังเหมือนเดิมก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างทำสปาเบื้องต้นครับล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับ ในส่วนตัวงานของตัวไฟท้ายนะครับจะได้งานไฟท้ายครับที่เป็นหลอดไส้ทั้งสามหลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้นะครับหรือว่างานของตัวไฟถอยโลโก้หรือแบตของตัว Vios ยังมีอยู่ให้เหมือนเดิมชัดเจนครับเป็นรุ่นของตัว Type E ครับโลโก้ตัว Type E มีให้ งานไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมสวยๆนะครับรายละเอียดของตัวงานคันนี้ครับติดตั้งงานเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทั้งสองจุดนะครับ จะอยู่ด้านหลังครับของตัวกระจังด้านท้าย ไฟทับทิมมีให้ทั้งสองจุดนะครับให้ดูรอยของตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างครับเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยหรือการครับเคาะงานเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดครับของตัวกระจังด้านหลังครับยังแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติเลย ในส่วนของตัวงานครับฝาท้ายนะครับให้ดู งานฝาท้ายนะครับริ้วรอยของการถอดของตัวงานฝาท้ายครับหัวน็อตเดิมๆด้านบนด้านล่างนะครับ รอยของตัว scuff plate ของตัวโตโยต้าครับยังมีให้อยู่ชัดเจนเหมือนเดิมทั้งฝั่งขวาและก็งานฝั่งซ้ายเหลี่ยมหัวน็อตคมๆรอยร่องน้ำเป็น arc marking ทุกอย่างยังเหมือนเดิมถาดรองด้านในครับมีให้แล้วต้องขอบคุณลูกค้าท่านเก่าด้วยครับที่ทำการใส่มาให้แล้ว ในส่วนของตัว ล้ออะไหล่นะครับชุดประแจแม่แรงครับมีให้พร้อมนะครับงานถาดรองมีมาให้รายละเอียดของตัวงานฝั่งขวานะครับให้ดูริ้วรอยของตัวแม็ก แม็กครับเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับพร้อมกับยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด โช้คฝั่งขวาก็ยางแห้งๆเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยครับถอดหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้ค ลายตรงแหงตัวด้านหลังครับฝั่งขวาครับให้ดูนะครับ งานเสาบีบอดี้เดิมนะครับสีเดิม เม็ด arc marking ครับของตัวแผงประตูกลมๆครับเดิมๆสวยๆทั้งด้านบนและก็ด้านข้างนะครับรูเจาะคมๆเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับฝั่งขวานะครับไฟเลี้ยวครับมีให้โลโก้หรือแบชของตัว วี ที ไอ มีให้เหมือนเดิมแม็กด้านหน้า สิบห้า นิ้วไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับแม็กเดิมๆจากโรงงานพร้อมยางมิชลินครับทั้งสี่เส้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ โช้คนะครับแห้งๆเดิมๆ mark สีแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังมีให้เหมือนเดิมกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดของตัวแผงประตูฝั่งบุคคลที่ขับนะครับ ให้ดูนะครับ มีระบบของตัวล็อกกระจกครับ central lock ให้แล้วนะครับ มี one touch auto นะครับของตัวบานบุคคลที่ขับนะครับให้สามบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติมีช่องใส่เหรียญนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมโครงสร้างของตัวงานเสา A นะครับฝั่งขวานะครับ ให้ดูริ้วรอยครับ mark สีแต้มสีทุกอย่างให้อยู่ครบเหมือนเดิมครับเม็ดอาร์ครับ marking ของตัวงานเสาประตูบุคคลขับเหมือนเดิมครับท่านด้านบนและก็ด้านข้าง สติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางครับมีให้นะครับ ลายตัวสติ๊กเกอร์ของตัวคำเตือนความปลอดภัยมีให้งานของตัวเสาบีฝั่งขวาเหลี่ยมของน็อตเดิมๆคมๆและอันบนและก็ด้านล่าง ด้านในเป็นงานเบาะหนังปรับเป็นนวดนะครับพร้อมพวงมาลัยที่มีแอร์แบ็กครับสองจุดด้านหน้ามีที่วางครับแก้วน้ำขวดน้ำพร้อมกับลายตัวครับการเปิดปิดการใช้งานของตัวไฟตัดหมอกจบพับไฟฟ้าปรับเลนกระจกได้ปกติเลยพวงมาลัยครับเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับสามก้านเลยครับ ลายของตัวครับพวงมาลัยสามารถปรับได้ปกติเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัวเบนซินครับของตัว วี ที ไอ ครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับสิบหก วาล์วสูบสี่สูบเรียงอยู่แล้วแรงม้าของเขาจะอยู่ที่มาหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรเลย ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะออกแบบดีไซน์ของตัว Gen สองนะครับให้อยู่ในส่วนของตัวหน้าปัดไมล์ตรงกลางนะครับพร้อมหน้าจอของอ่าเวลานะครับของการใช้งานของคันนี้ใช้งานไปแล้วครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหนึ่ง นะครับทางเราไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับเรารับมาคันไหนครับรับขายเราขายตามนั้นเลยครับฝั่งซ้ายครับพร้อมหน้าจอของตัวปริมาณน้ำมันครับมีวัดรอบความเร็วรอบล้อมลายของตัวการใช้งานของตัวเกียร์นะครับ คอนโซลตรงกลางไฟปุ่มของตัวไฟฉุกเฉินมีให้เครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่นของตัว ซี ดี นะครับมีหน้าจอครับของตัวดิจิตอลให้นะครับ ของการใช้งานของตัวคลื่นนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับพร้อมกับลายตัวครับเครื่องเล่นที่เป็น เอ็ม พี สาม พร้อม แอร์ manual นะครับพร้อมกับเกียร์ครับที่เป็นครับอัตโนมัติสี่ speed เลยเบรกหนึ่งมือตรงกลางครับเป็น manual นะครับมี port ของตัว U เอ ยู เอ็กซ์ ให้หนึ่ง port นะครับ สามารถทำการครับแปลงลายตัวงานเชื่อมต่อบลูทูธตรงนี้ได้ครับกรณีถ้าเราต้องการที่ทำการเชื่อมต่อในส่วนตัวระบบของตัวโทรศัพท์ครับทำการซื้อ port ของตัวการแปลงเชื่อมต่อบลูทูธทำการเสียบกับทาง port ของตัว เอ ยู เอ็กซ์ ได้ครับ รายละเอียดของตัวด้านข้างนะครับเกจลิ้นชักครับมีให้ครับเหมือนเดิมที่บังแดดนะครับไม่มีกระจกนะครับด้านข้าง ไฟคอนโซลตรงกลาง กระจกมองหลังนะครับเป็นตัดแสง manual นะครับบานบุคคลที่ขับมีกระจกให้นะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับรถครับ สุดประหยัดครับอึดถึกทนครับผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้กับ Toyota นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า ครับ E ปี สองพันสิบสอง นะครับกับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราไม่มีปรับขึ้นจากทางสคบแน่นอนครับเราขายตามสคบเลยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถเข้าดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงครับเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดห้า ของตัว วี ที ไอ นะครับสิบหก วาล์วครับสี่สูบเองครับคันนี้แรงม้าของเขานะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับฝาครอบเครื่องมีให้นะครับไม่มีรอยครับซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัวอัตราการสิ้นเปลืองของคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลนะครับต่อลิตรนะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องครับผมทำการชำระล้างทำสปานะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับแล้วก็ทำการตรวจสอบระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ ให้ดู ลายของตัวรอบเครื่องนะครับเดินนิ่งๆปกตินะครับรอยหัวน็อตนะครับไม่มีรอยของการถอดนะครับรอยมาร์กสีแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบงานฝากระโปรงนะครับให้ดู อาจจะมีการถอดของตัวงานฝากระโปรงมาบ้างครับเพื่อมาทำการขัดงานริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงนะครับถ้าถอดผมบอกเลยมีถอดถอดมาเพื่อทำการขัดริ้วรอยของตัวงานฝากระโปรงแต่ให้ดูนะครับตะเข็บซิลิโคนครับรอยเม็ดอาร์คของตัวงานของตัวด้านหน้าของตัวฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการเชื่อมต่อนะครับหรือการเคาะงานนะครับสติกเกอร์มอกมีอยู่ชัดเจน ฝั่งซ้ายครับแก้มฝั่งซ้ายให้ดูนะครับริ้วรอยของการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานนะครับหรือว่าคานด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับเพชรยนต์ของเราครับรับประกันคัดคุณภาพของตัวรถทุกคันครับเปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามีวารันตีครับดูแลหลังการขายครับเกี่ยวกับระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า สามสิบ วันครับหลังจากที่ลูกค้ารถไปครับถ้าลูกค้ามีปัญหาครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับกับรถเก๋งสี่ประตูสุดประหยัดครับกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ ปี สองพันสิบสอง คันนี้สามารถเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถเก๋งครับสี่ประตูครับสุดประหยัดครับผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทครับสภาพเดิมๆสวยๆครับกับรถปี สองพันสิบสอง ครับกับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า อี ครับปี สองพันสิบสอง นะครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ สี่หมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ครับ เก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีครับฟรีดาวน์จัดยอดเต็มครับผ่อนอยู่แค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สามารถเข้าดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางเซลเม้งครับได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้ครับ เรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับเราแถมฟรีครับเดวิสมาร์ทบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดติดตามและรับชมในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพเดิมสวยๆนะครับเราจะมานำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ